อากาศร้อนจริงๆ
สวยว่าตอนดำน้ำไม่อยากทำ มาดำน้ำกันเร็วเอาความทรงจำใครเนี่ยเกิดเราหยิบได้
เย็นไหมลูก เย็นไหมลูก
ไปเลยเอาเย็นครับ อุ้ยนี่ของคุณย่า อันนี้ของอาโบอันนี้เราได้ของโบ
อาโม่เย็นไหมลูก ไม่ได้ลงทะเลดู ไม่ได้ลงสระว่ายน้ำยังใส่แว่นตากันแดด
ไม่พายอยากใส่มันสบายอ่ะ
<laughs> กัน แว่นตากันน้ำ
มันใส่สบายเอื้อ
โอ้โห ถ้าไม่ทำอย่างนี้นะคะ
มันดำ
ก็ร้อน
ทำไปคน
อากาศร้อนมากดูค่ะ ดูแดดว้า เจ้า
ขนาดน้ำที่เล่นอยู่ยังร้อนเลย นี่ไงกินไหม
พี่ม่อนออกบอกสิ เปิดน้ำมานะคะ เป็นน้ำอุ่นใช่ไหม น้ำอุ่นน้ำร้อนเลย <laughs> โอ้ย
เอื้อ
ดูต้นไม้สวยๆ ดูใบ
อะไรนะ ประมาณ ของข้าว
หมดกัน
ไม่รู้
หมดกัน เลิกเล่นหรือยังคะ
ยังเดี๋ยวเลิกครับ
อุปกรณ์การเล่นพร้อม
ผมจะกินข้าว
และกระบะคันนั้นไปไหนคะ
กินข้าวในนี้ได้ไหมครับ
อ๋ออยู่นี่ โอเค
กินข้าวดีกว่า
ต้องใช้ระบบนี้นะคะ อากาศร้อน
มันมีระบบน้ำเย็นมั้งเลย อากาศร้อนขนาดนี้
<laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดแอร์